บริหารพุงไง กินเบียร์ โอ้โห ไม่ไหวแล้ว 11 12โอ้โหไม่ไหวแล้ว 13แต่ยัง โอ้ แล้วเหนื่อยทำท่านี้ หายใจเข้าลึกๆ โหเอาเรื่องนะ10 ทีนี่ ไม่เคยทำเลยปกติจะลองทำแบบยืนประมาณ 1-2 ครั้งอะไรเงี้ยครั้งหนึ่งสองครั้งเมื่อกี้นี้ลองไป13 ครั้ง โอ้ยเนี่ย พื้นที่มันน้อย เล่นผิดเล่นถูกไงลองแนะนำนะต่อก็ไม่เคยทำ แต่ถ้ายังกิ้งอย่างเงี้ยยังได้อยู่นะ อีก20 30 40ได้อยู่นะ แต่แบบยืนหัว advance จริง โอ้โหตึงหน้าท้องมากเลยอะรู้สึกตึง โอ้ ไม่ถึงแล้วไม่ถึง20แล้วรู้สึกตึงหน้าท้องมากแขนยังมีอยู่นะแรงอะ เวลาน่าจะหมดก่อนนะ ถ้ามันตัดไปก็นั่นแหละที่เต็ม ได้อีก10 ครั้งได้อยู่